ทุกคนวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับที่เราอยู่ที่ลำปางเดี๋ยวเราจะวันนี้ตอนค่ำประมาณ2 ทุ่มเราจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแต่ว่าช่วงนี้เราอาจจะต้องมาแบบทางนี้ก่อนครับนี่ไง DRiP.d Café นะฮะเนี่ยไปไม่รู้เรื่องแล้วนะเดินไปไม่รู้เรื่องแล้วนะ ไปแล้วเห็นไหม ไปแล้วไปแล้ว เดินไม่สน ใครเลย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะทำไมมัน
ก็เขาชี้เข้าไปนั่นไงดิบดี เนี่ยอยู่ด้านในนั่น ไม่รู้ก็เดินไปดูก่อน เอาก็มันเป็นดิบดีไงก็ร้านกาแฟดิบดิบ นู่นอยู่ข้างในนู้นน่ะ มีรถจอด นู่นไง นู่นหรือนี่ นู่นนู่นนู่นข้างในนู้นนู่น มันมีกางเต็นท์ด้วยทุกคน นู่นเขาเขียนดิบดี <laughs> เรามา พอส่งรถคืนนะฮะ ส่งรถคืน ร้านเช่ารถชื่อว่าฟรานซิสโกนะฮะ <laughs> ฟรานซิสโก รถเช่าลำปางฟรานซิสโก คุณลุงบริการดี คือเราเคยมาลำปางแล้วเราก็เคยเช่าหลายๆร้านแล้วแหละ ร้านคุณลุงบริการดี ดีสุดแหละ มาทางนี้เนี่ยฟรานซิสโกมีคนมาน่าจะมีคนมาอยู่นะเนี่ย <laughs> ดิบจริง นี่มีกางเต็นท์ด้วยหรอ นี่ไง นี่ไงร้านดิบดีอ่ะ เขาภาษาไทยเขาเขียนดิบดีคาเฟ่
เป็น ว่ายน้ำกับ สนามกีฬา
อุ้ยแบบเนี่ยมาถ่ายรูปได้นะ คนที่ชอบแบบสไตล์แบบเก่าๆ
เหมือนหนังเรื่องอะไร
อะไรซ้ำ เฮ้ยถ้ามันมีเสียงแบบเหมือนกำลังแข่งกีฬาว่ายน้ำอยู่เลยอะ ใช่ ตรงนี้มีไอรอนแมนอยู่ตรงนี้ด้วยอุ้ยมี นั่นน่ะมีถ่ายรูปตรงนั้นด้วย ดิฟสตี นี่ โอ้ข้างในเขาจะมีแบบเพลงอยู่ เราอาจจะแบบไม่ได้พูดอะไรเยอะในด้านในนะครับ เพราะว่า เขาเปิดเพลงดัง นี่ประมาณนี้ทุกคนร้านดิฟดีดิบดี เนี่ยก็จะเป็นแบบ feel ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะฮะ ถ้าแบบยังไงอาจจะต้องปิดเสียง ว่าถึงแล้ว ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศของคาเฟ่ที่เราพามานะครับชื่อว่าร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ดิบดีนี่ก็จะเป็นแบบว่าร้านกาแฟอยู่ตรงบริเวณด้านนี้เนี่ย ถ้าใครมาก็ เดินเข้ามาได้เลยนะเพราะว่ากาแฟเขาจะอยู่ด้านในแล้วก็มีโซนร้านกาแฟโซนห้องแอร์แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซน ถ่ายรูปนะครับที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยอันนี้เป็นบรรยากาศมีที่จอดรถเยอะแยะเลยแล้วเดี๋ยวเรากิน ดื่มกันเสร็จแล้วตอนนี้ฝนมาอีกแล้ว <laughs> มาลำปางฝนตกทุกวัน <laughs> มาเที่ยวหน้าฝนเนาะ นี่ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินออกไปข้างนอกกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเรียกรถ ตอนนี้คือเราขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราก็ต้องเรียกรถ เพื่อที่จะไปเซ็นทรัลลำปางเดี๋ยวจะไปนั่งเล่นที่เซ็นทรัลลำปางเพราะว่าเราจะกลับกรุงเทพมหานครรอบค่ำนะด้วยรถไฟ มาแล้ว ดิบ
แบะสีเทา
สี่คันนี้ละมั้ง มา
กบ
นี่เลยนะครับดิบดี ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลำปางนะครับนี่บรรยากาศนะ ฝนตกด้านหน้ามีแบบว่าร้านคาเฟ่แล้วก็มีชามตะไก่นะครับ อันนี้คือเป็นวัน สุดท้ายแล้วนะเราก็อาจจะไม่ได้แบบเดินทางเยอะ นี่ฝนมาพอดีเลยนี่มีรถเขียวเหลืองนะฮะอันนี้เขาจะไปที่ไหนไม่รู้ อ๋อวัดกวมใต้ อ๋อเป็นแบบโรงเรียน วัดนากวมใต้นะฮะ เซ็นทรัลพลาซ่า ลำปาง มันดูชิลดีเนาะฝั่งตรงข้ามเป็นโฮมโปรนะครับตรงข้ามเป็นโฮมโปรแล้วก็โลตัสนะฮะ เดี๋ยวตอนขากลับเราน่าจะต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นเพื่อเรียกรถไป ด้านหน้าไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่น ที่เซ็นทรัลกันก่อนโอ้มีอุโมงค์แบบ มีอุโมงค์อันนี้ด้วย อุโมงค์ดอกไม้ ร้านกาแฟ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาแบบ บ่ายโมง45เราก็น่าจะมากินข้าวกันที่นี่นะฮะ สตาร์บัค อยู่ที่ เซ็นทรัล อันนี้เป็นโซนโรบินสันอันนี้ ซูเปอร์สปอร์ต เดินมานั่งเล่นที่นี่ได้นะเนี่ย เย้ เซ็นทรัลนะครับนี่ไปหาข้าวกินพอดีเลยเนี่ย บรรยากาศแบบชิล ไม่มีเสื้อผ้าเลย อ๋อมี3ชั้นใช่ เดี๋ยวลองเดินดู ร้านค้า ช้อปปิ้งเสื้อผ้าได้เลยนะเนี่ย <laughs> นี่ ชุดกีฬาแบบ สีเลย 75% นี่เนี่ยกางเกง มีกางเกงด้วย เดินไปทางนี้ทุกคน เฮ้ยลด 70% เลยนะ เนี่ยมีแบบ เสื้อแบบว่าเสื้อชงเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรอย่างเงี้ย Just Ball โอ้นี่อันนี้คือแบรนด์เดินป่าเลยนะ ไปหาเดินป่าแบบ เป๊ะๆลด 50% อ๋อชั้นนี้จะเป็นแบบชั้นเสื้อผ้าทั่วไปทุกคนชั้น2ก็จะเป็นชั้นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะเป็นชั้นร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศประมาณนี้